วันนี้มาทำข้าวผัดกุนเชียงเมนูง่ายๆ เมนูวันหยุดแบบง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ส่วนผสมมีน้อยมาก เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยนะคะ เป็นข้าวสวยที่หุงข้ามคืนแล้วนะคะ เราใช้เป็นข้าวหอมมะลิเก่านะคะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณหนึ่งคืนค่ะ จากนั้นก็จะปรุงรสแบบง่ายๆ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสตามด้วยซอสฝาเขียว จากนั้นมาทำการทอดกุนเชียงกันค่ะ ก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ ใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยค่ะ จากนั้นนำกุนเชียงที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟอ่อนสุดนะคะ อย่าทอดไฟแรงเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นนะคะ กุนเชียงอาจจะไหม้ได้ค่ะ แล้วก็ขมไม่อร่อยด้วยนะคะ พอสุกได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ขอบกระทะแบบนี้ค่ะ หรือใครจะตักขึ้นก็ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้จากนั้นนำกระเทียมที่เราสับไว้นะคะ ลงไปเจียวให้เหลืองหอมดีเลยค่ะ จากนั้นตอกไข่ลงไปประมาณสองฟองรอให้ไข่ขาวเซตตัวก่อนค่อยคนค่ะ จากนั้นใส่เป็นแครอทหั่นเต๋าใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วผัดผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ใส่ข้าวที่เราปรุงรสไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเร่งไฟแรงสุดเลยนะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมของกระทะนะคะ ข้าวผัดของเราก็จะน่ากินด้วยค่ะ เราจะรอให้ข้าวเซตตัวนะคะ เราเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ก็จะใช้เวลาผัดแบบนี้นะคะ ประมาณห้านาทีนะคะ เป็นอันใช้ได้เลยค่ะ เวลาจัดเสิร์ฟนะคะ ก็จัดเสิร์ฟกับพริกน้ำปลานะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ